เรามองมาเราเจอสิ่งนี้ ปาด
ที่นี่
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
มีพญานาคด้วย
เนาะ
นี่ไงพญานาค
เฮ้ยอย่างนั้นเขาเป็นฉัตรอะไรวะเป็นฉัตร้
โอ
นะพี่แอน
นี่ไงพญานาค
นี่นะคะอยู่ใกล้ๆเราเลยนะคะเนี่ย
ล้อมรอบเลยเราไม่รู้ว่าสถานที่อะไรนะ
เนาะเราก็ไม่รู้โอ้สวยมากเลย
ทุกคน เนี่ยถ้าป้าในบ้านไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ย
หันเห็นพอดีอะ
โอ้สวยงามมากเลยพี่น้องดู เดี๋ยวซูมไกลๆเลย
อืม
อืมขนลุกเลย
อืมอืมสวยมากเพราะในนาเราน่าจะมีฉัตรแบบนี้มั้งเนาะเขาเรียกฉัตรที่มันไม่ใช่ผ้านะเป็นเป็นฉัตรแบบ
เหรอ อืม
นุ่งนุ่งเนียมอะไรนะปะ
เออ อ่ะ
จบคลิปเถอะคลิปนี้ก็
ดูถึง ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
ถ้ามา
ก็เดินเอาลูกกุญแจมาให้ทาง
ก็มี
เอ่อที่พักนะคะ แล้วก็เจ้าของบ้านนะก็
ว่าที่นั่งเล่น
ให้เราเดินชมเนาะนะเป็นของเพิ่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูด อันนี้ส้มเขียวหวานเนาะ
ส้มเขียวหวาน
เออ อันนี้มะกรูดตัวพี่นู่น
ไม่ตัวอันนี้ส้มมะมะกรูดอยู่ด้านข้าง
นู่นนู่น นี่พี่นี่นี่
มะอ๋อตัวนี้มะกรูดตัวนี้เป็นส้ม
เออนี่นี่มะกรูด
น่าน่าจะมี
อืม
ไอ้นี่มะม่วงหาวมะนาวโห
อ่ะ เจ้าของบ้านใจดีนะ
แล้วต้นต้นส้มเขียวหวานผมตัวไหนเนาะ
อืม โอ้โหดูดอกไม้
นี่จะเป็นต้นนี้เขียวหวานนี่
เออ โอ้ดูมะละกอเขาน่ารักเนาะดู <laughs> เขาเกาะกันอยู่ อันนี้ดอกพุธ โอ้ ดอกเต็มเลยเนี่ย ป๊าด
ดอกจาน
ดอกพุธ ดอกสวยมากเลย เต็ม
รู้สึกจะ
โอ้
มะม่วงหาวมะนาวโหเยอะ
อันนี้ก็เป็นสวนเล็กๆนะ ของทาง เอ่อ โรงแรม ค่ะ คืออยู่แบบธรรมชาติเนาะ จ้ะ
อืม
นี่ไง
นะ มะม่วงหาว
โอ้โห ลูกบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ พาด มันใหญ่จริงๆนะ ดูพาดในบ้าน
แล้วดกด้วยนี่
โอ
ต้นต้นนี้รสดีนะครับถึงถึงเปรี้ยวแต่ก็ออกออกรสหวาน
้
อืม
โอ้
นิดหนึ่งเดี๋ยวนี้ยังไม่สุก
โอ้เจ้าของบอกว่า
สุกต้องออกแดง ลูกโน้นถึงจะสุกพี่แอน
มะนาวโห มันมีรสหวาน
อืมออกดำๆโน้นน่ะสุก
เออ มันมีรสหวานด้วยลูกใหญ่
ถ้าตัวดำ
เออน่ะดำๆโน้น
มากเลยอะ
ตัวนี้มันเปรี้ยว
น่ะสุก
เออ ลูกใหญ่จริงๆ ปกติเราจะเห็นลูกเล็กๆ นะทุกคน อืม นี่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง
ไอ้นี่คือต้นจานเนาะ
นี่มะนาวโห่เลย ในต้นจาน
นี่ไง
เสียดาย
อ๋อ อันนี้เรียกต้นจานใช่ไหม
ถ้ามาบางช่วงเนี่ยมันดอกมันเต็มเต็มต้นเลย
อืม ค่ะ
เออ
อย่าบอกนะคะว่าสวนไปถึงพูน
ถึงโค่นครับ
โอ้โหเราได้เดินชม
ถึงโค่น
นี่ที่พักเขาดู เอฟ ซี นี่
อืม
นี่นะ ไม่ใช่แค่นิดหน่อยนะ เยอะมากเลยนี่ จะเป็นสไตล์ อันนี้สไตล์อะไรคะ สร้างแบบสไตล์อะไรคะเนี่ย
สไตล์ <laughs> สไตล์รีสอร์ทธรรมดาครับ
อ๋อ
ทำทำง่ายเสาหกต้น ก็เป็นห้องแล้ว
อ๋อ
ธรรมดา
แต่ แต่มันดูแบบ ดูแบบน่ารักดีเนาะ
อืม
<chuckles> เพราะว่าไปแต่ละที่มันไม่เหมือนกันเนาะ เออ
เราเราสร้างเราเรา วางห่างกันสามเมตร
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ตัวสามเมตรก็เป็นโรงรถครับ มีหลังคาให้
อืม ค่ะ คือโรงจอดรถเขาสูงมาก
อืม
เออ คือรถตู้เข้าได้สบายเลยนะ เข้าได้สบายเลย ไป เดี๋ยวเราเดินชมสวน
ส่วนทางนี้กำลังโอเล
โอ้ริมฝั่ง
โอ้โฮ อันนี้ห้องน้ำนะ
อืม
ห้องน้ำ เวลาเดินมาก็มีห้องน้ำ
สวยร่ม
เออสวนร่มรื่น
ไป
โอ้ อันนี้มีที่นั่งเล่นของเด็ก ๆ ด้วย
ของเด็กๆของผู้ใหญ่ก็มี
อืม โอ้ต้นอะไรใหญ่มากเลย
ค่ะ ต้นอะไรคะ ใหญ่มากเลย เห็นแล้วขนลุกเลยค่ะ
สวนสนุก
คุณ
ฮะ
คุณแม่บ้านเป็นเป็นคุณครูเกษียณเพื่อก็ขยันทำต้นไม้
ป๊าด อันนี้กี่ร้อยปีแล้วคะเนี่ย
ทำตั้งแต่ปีห้าแปดครับ
ปี ห้าแปด เอฟ ซี อ่ะนับไปเด้อ <chuckles> สวนสนุก เขาเรียกว่าสวนสนุกดู นี่ค่ะสำหรับใครที่มีบุตรหลานมาพักเนาะ นะคะก็สามารถมาเล่นสวนสนุกตรงนี้ได้ นี่ไงบ้านในบ้านนี่เขาเล่นแบบเหมือนสมัยแต่ก่อนนะ เห็นไหม เออ แต่สุดที่
หนาวหรอครับ
ทึ่งมาก
เสื้อแขนยาวซะหน่อย
คือต้นมันใหญ่มาก แล้วแบบ น่ากลัวมากเลย <chuckles> ถ้าตอนดึกนี่ก็มานั่งอยู่นี่ โอ้โห ไม่กล้าแน่นอน นะคะ เนี่ยก็จะเป็นห้องพักแต่ละที่นะ เนาะ แต่ละที่แต่ละที่ นะ A D C D สี่ สวนนกสวนไร นะ อืม สวนเพลินไปถึงพูนนะพี่น้องนู่น นู่นนะคะ ก็เป็นธรรมชาติเนาะ เป็นธรรมชาติอีกที่หนึ่งนะที่ ที่เราได้มานะ อันนี้ อันนี้อะไรอย่าบอกนะว่าเสาวรส
จำปีจำปาใช่ไหม
ปีจำปาหอมหอม
อ๋อ
ช่วงช่วงตอนเย็นๆ
อืม
อ๋อค่ะ ไม่เห็นทำแบบใส่นั่งร้านแบบนี้นึกว่าแต่เสาวรส
มันเป็นเถาไงจำปีจำปา
เออ อ๋อเหมือนที่นาเหรอ
ใช่อีกหน่อยมันก็จะเป็นเถา
เหรอ
แล้วก็ พริกถ้าถ้าซื้อ ไส้กรอกซื้ออะไรมาเขาก็มาเด็ดพริกสดๆจากต้นไปทาน
อ๋อ นี่ไงต้นพริก เอฟ ซี มีต้นพริกนะ ถ้าใครซื้อไส้กรอกมาก็เด็ดไปทาน
มีเยอะมีหลายที่ครับ
<chuckles> อ่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ อ่า เจ้าของสถานที่นะคะ พาเยี่ยมชมบรรยากาศยามเช้า เราได้ยินเสียงนกไหม น่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะ นี่สวยมากเลยดอกไม้พี่น้อง เออ <chuckles> สวยงามนะคะ <chuckles> ผู้หญิงสวยๆต้องอยู่กับดอกไม้สวยๆนะคะทุกคน <chuckles> สีเหลือง นี่ น่ารักมากเลยดู ลิ้นฟ้า
เออที่ลุงช่างชอบกินเนี่ย
ว้า
เออ
ไม่น่าล่ะถึงได้เรียกชื่อว่าลิ้นฟ้าเพราะมันอยู่บนฟ้านี่เอง
ใช่
ฮะแล้วขนุนฟ้ามีไหม
ไม่มีขนมปลายังไม่มีลูก
<chuckles> โอ้โหของโปรดเอ๊ะลุงช่างชอบกินเหรอ
ลุงช่างชอบกินฟ้า
เอ๊ะเรากินเป็นไหมเนี่ย
เป็น
สิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็น แต่ถ้าเราอยู่ที่โรงเรียนเราจะเห็นเยอะ
อืมจะมีขนาดนี้นะ
อืม
ต้นจาน
ก็ใช้ระยะเวลาเนาะ
นะ
ต้นจาน นี่ถ้าเราซื้อต้นแบบนี้หลายหมื่นนะนี่
ใช่
นะเผลอๆขนส่งด้วยเกือบเป็นแสนพี่น้อง เนี่ยเพราะว่าต้นมันสวยอุดมสมบูรณ์นะ
ฝั่งโน้นก็เป็นสวนมะพร้าวนะพี่แอน
นะ เออทางนู้นเป็นสวนมะพร้าว
อืมมองไปทางโน้นอ่ะ
ก็มีที่นั่งเล่นนั่งอะไรด้วยเนาะ
อืม
ยามเช้าๆถ้าเราพักแล้วเราเนี่ยดูที่พักเขาก็จะเป็นล็อกๆๆๆๆแบบนี้นะ
สวยมากเลยเนี่ย ประชาเราก็คืนนั้นหลวมตัวเข้าไป
เอฟซี
แต่เราก็ไม่ได้นอน
<chuckles> แต่สะออนแต่ไอ้นี่แหละ มะนาวโหมันลูกใหญ่
นั่งรถนะ
เออ
ไม่เป็นไรนั่งรถวิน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 รถ
อืมโอ้ดอกพุดสวยมากเลยดู
ใหญ่มากเลย
โอ้ยดู เอฟ ซี สีขาวสวยงามมากเลย
นี่นะคะก็
อืมนั่น มะนาวออกลูกแล้ว
ตะปุตะเปียะ
นี่ เอ้ย ต้นเล็กแต่ก็มีผลผลิตเนาะ
เล็กพริกขี้หนูนะ
อืม อ่ะวันนี้เราพาทุกคนเยี่ยมชมภาพบรรยากาศเด้อ นะคะ
อีสานนี่มีดี
จ้ะก็ฝากดูอะไร เราถ่ายอะไรก็ เอฟ ซี ก็ดูให้ด้วยเด้อ นะคะ นี
คลิปนี้ก็มี่แต่ต้นไม้ก็ดี
อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนี่ป้าไทยบ้าน ทำไมมันดอกมันใหญ่บานขนาดนี้
มันเป็นบานชื่นแบบยักษ์เลย
บานชื่นยักษ์เหรอ
เออ
หรืออันนี้มันกำลังตูมนะ
แต่ความคิดของเราไง
เอฟซี นี่ เนี่ยกำลังตูมเนาะ อืม อันนี้ก็สวยนะเหมือนดอกลำโพงเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่นะ
แต่ไม่ใช่
เออ ก็มันคล้ายๆลำโพงไง
อืมอะไรนาเราจะมีต้นแบบนี้นะ
อืม อืม อ๋อ นะ
ใบ
ทวีทรัพย์ทวีคูณฮะต้นทวีทรัพย์ทวีคูณใช่ไหมเนี่ย นี่ นะธรรมชาติจริงๆเนาะ
ผู้พี่แอนบางนู้นก็มีมาลายด้วย
เออเออสวนแกไปถึงนู่นเลย
อืม
นู่นนะ อ่ะตรงนี้ก็มีต้นมะม่วงนะเพราะว่า เขาเด็ดไปแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ย <chuckles> มันอันนี้ยังไม่ออกนะมันเป็นมันเป็นร่องรอยเก่า
มะม่วงเขาบอก เขาบอกมะม่วงสามฤดู
เออมองสามฤดู
แต่ฝั่งนู้นมองไปนู้นมีต้นสำฉา
อ่ะ อ
พี่แอนื ถ้าเป็นกลางวันคงจะแบบเอ่อ
ม อืม
อากาศเย็นนะตรงนี้เนาะถ้าเป็นแบบหน้าร้อน
โอ้ ร่มรื่นเนาะ
อืมร่มรื่น
เออ อ่ะนี่ค่ะก็ทุกท่านมากค่ะเดินเยี่ยมชมบริเวณ
นี่นะคะ นี่ค่ะใครมาที่ไหนนะ
เออช
มาที่ศรีสะเกษตรงนี้เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย
อ่ะตรงนี้เขาเรียกว่าโรงแรมชมจันทร์
รู้แล้วตรงนี้เขาเรียกอำเภออะไรบ้าน
อ๋ออำเภออุทุมพรพิสัย
อุ อุอุทุมพร
อุทุมพร
นี่นะคะก็จะ
จ้ะ <chuckles>
มาพักที่นี่ได้นะเจ้าของบ้านใจดีดีนะ
เออ
ให้เรา
โอ้ ดอกสีเหลือง เนี่ยกำลังดอก อ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณอุ้ยตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่เขาเรียกว่าในการตกแต่งพื้นที่ นี่ที่พักนี่เราก็จะมาถ่ายตุ๊กตา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ